มือดำดำโดนเลย
ทุกอย่างพร้อม
ต่อว่าแล้วครับต่อว่าแล้ว
ต่อหัวต่อเขาครับ
อ้าวจากสงขลา
เบน เบน ชนะไปเลย
มาคู่นี้ครับ โอ้ โนดทอร์นาโดครับนายมณฑลท่าสลา กับลังศาสตร์เพชรพญานาคราชกับน้องพลับครับ นายอานัทครับค่ายโคช่างเบนสกอม ก้าวไปถึงก็แย่งแทงยาว
ดูกันมันพยากาแล้ว
กล้าย้อนล้วนๆ กล้าย้อนล้วนๆ
ไอ้ ตัวดำก็อาจารย์เป็นต้นก็พาไปเดินดีใจฮะหาตาลาทุกวันนะดิ นี่
แต่ว่าแกใช้โค้ดฝึกแบบฝึกนักกีฬาเลยของแก
เดี๋ยวไอ้เม็ดแดงหายมากกว่าเม็ดไหมครับว่าดำ ไปหนาเราก็มารู้ไหมแต่ก็คุกนักเลยครับ นี่ป้าไป
คู่นี้ไม่
นี่โยนไป
นี่
ไอ้น้องพลับ
ในจังว่ามันก็ป้าไปเหมือนกัน สมศักดิ์ศรีเอินลาเลียลานะเด่นวันนี้ นี่
อยู่ไม่อยู่ไปไม่ไป ยาวไม่ยาว
ป้าไปป้าไปป้าไป ไอ้ดำมีประโยชน์